สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับเชฟแจ็คจัดเองคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินยำไส้ใหญ่หมูนะครับ ไส้ใหญ่ๆ พี่น้องนี่ มันเต็มเลยครับ มันเต็มเลยพี่น้อง นี่ครับ แต่แซ่บขนาด หลังจากเลิกการเลิกงานมานะครับเนาะ เชฟผมก็มาทำนี่แหละ กับข้าวนี่ กับน้ำนี่แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ในช่องยูทูบให้ผมนำนะครับ ช่องเดียวกันเลยครับ กับเชฟแจ็คจัดเองครับมื้อนี้ มาครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ ส่วนผักกับเราก็จะมีถั่วพูนะครับเนาะ ก็จะมีแตง มีบักเขือนะครับเนาะ มาครับ บ่เว้าหลายยายห่าง มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับนี่ มาพี่น้องมา ชิมมันก่อน เผ็ดบ่นี่ คือเป็นตาเผ็ดแท้บักพริก ขอท้าพี่น้อง ไปโลตัสมาครับ ได้ไส้หมูมันลดราคาพอดี เฮ้ย ว่าสิไปซื้อปลาหมึกแล้วมันบ่มี นี่ไส้หมูมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้สู่พี่สู่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยครับเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยครับ คนขายแรงงานพี่น้อง ส่วนมากผมมีได้ถ่ายแต่ยามมื้อคืนเด้อพี่น้องเด้อ มันยามเว็นผมไปเฮ็ดงานครับ เปื่อยดีอยู่ครับพี่น้อง ไส้ใหญ่มันนี่ครับ บ่แม่นว่าไส้สุดมันนี่ มันสิมีมันแซมนะครับ เอาหาอยู่พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งครับ สูตรนี้ ตำน้ำยำราดเลยครับ เข้าท่าอยู่ครับ ถ้าผมมีโอกาสนะ ผมก็สิไปถ่ายทางนอกให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ ฝากติดตามผมไว้แหน่ แต่ตอนนี้เฮ็ดงานเฮ็ดการเลิกมาก็ค่ำแล้วพี่น้อง ไปไสก็ยากครับ เทิงโควิดครับพี่น้อง ไปไสก็ลำบากตอนนี้ กินอยู่ห้องนะครับ ขาดแต่ข้าวเหนียว ผมเลิกงานมาผม โอ้ นึ่งบ่ทัน ลืมมามื้อเช้า แซ่บพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ เห็นดำๆ นี่บ่แม่นขี้ตาเด้ครับนี่ ตุ่มขี้แมงวันเนี่ย ไฝ เป็นอยู่ใต้ตาพอดีครับ ย้านพ่อแม่พี่น้องท้วงนะ บอกไว้ก่อนครับ เนื้อบักแข้งตัวนี้ ผมเคยเอาไปย่างอยู่รอบหนึ่ง มันครับพี่น้อง มันสิกรอบนอกนุ่มใน ลองไปเอามาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับเนี่ย มันสิเป็นมันนะครับเนี่ย มันเป็นขี้มันเด้ครับ เป็นมัน ย่างนี่กรอบข้างใน ข้างในนี่มัน มันตุ้ยเด้ ผมเคยย่างอยู่เทื่อหนึ่ง โอ้ เผ็ด เผ็ดขนาด ทีแรกว่าสิบ่เผ็ด กินไปกินมาเผ็ดแล้วครับ ตำหลาย เฮ็ดเอง จ่มเอง ก็ไปตันกันไปเลยพี่น้อง โอ้ ขี้มูกไหล เผ็ดหลาย กินไปกินมาก็อิ่มหมดแล้วผมก็เลย นี่ เฮ็ดหลายโพดครับ กินผู้เดียว เฮ็ดหลาย ทีแรกย้านบ่อิ่ม เฮ็ดหลายโพด จุกแล้วบัด จั่งใดผมก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ สำหรับการติดตามรับชมครับ ช่องเชฟแจ็คจัดเอง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มสู้แรงงานครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไปกินหยัง เดี๋ยวพี่น้องติดตามไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็อิ่มแล้วครับ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ